สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกันกับสวนทิพย์อิ่มใจ มาพร้อมกับลมหนาวพัดตึงตึงเนาะค่ะ กับอุณหภูมิที่เย็นลง ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแลงแลงเนาะ มื้อนี้ก็ได้โอกาสเข้าสวนมาเก็บผักให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็อัปเดตพืชผักของเราเนาะว่าโตไปฮอดไสแล้ว เวลาก็ผ่านไปเร็วเร็ว ว่าจะอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งแต่หลายมื้อหลายวันแล้วล่ะ แต่ว่าก็จักยากหยังต่อยากหยังเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราก็ยังใช้บัวรดน้ำคือเก่า เพราะว่าไฟฟ้าเขาบ่ทันมาติดหม้อให้ เป็นช่วงตรวจคลังเช็กของในคลังพอดีเขาบ่ให้เบิกของก็เลยต้องรอไปอีก ประมาณกลางเดือนธันวา ก็อะ สิแม่นจั่งใดก็แล้วแต่ก็เราก็ต้องท่าคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง มาเข้าเรื่องของเราค่ะ บาดทีนี้เก็บผักต่อ นี่ก็จะเป็นแปลงผักสลัดนะคะ ที่ไปเอากับน้องมา น้องก็ให้เบี้ยมาสองสีเป็นสีเขียวกับสีม่วง จักว่าแม่นพันธุ์หยังก็บ่รู้ค่ะ มื้อนั้นเพิ่นก็จะให้มาหลายผักแหน่ มีไอ้กะหล่ำปลี แล้วก็บรอกโคลีนะคะ ก็เลยเอามาแปะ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  แรกแรกว่าสิไปซื้อพันธุ์ผักนั่นนี่มา เพิ่นก็เลยว่า โอ๊ย เอื้อยอย่าไปซื้อของน้องหลายอยู่ว่าซั้น เพิ่นปลูกผักขายอยู่ตลาดนะคะ ก็เลยไปขอเพิ่นแบ่งแบ่งมาเนาะ ก็อยู่กินนำกันก็บ่ได้ยากนะคะ ก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนาะ ก็จั่งว่าเวลาผ่านไปไว เพราะว่าตอนนั้นกำลังลงผัก ตอนนี้ก็ได้เก็บเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ แบบรวดเร็วทันใจดีขนาด มื้อนี้ก็มีเมนูว่าอยากเก็บผักสดแล้วก็ไปกินกับป่นปลาข่อน้อยนะคะ คือสิแซ่บคิดว่า แล้วก็ลวกผักแหน่ นั่นนี่แหน่นะคะ แกมแกมกันไป โบราณเพิ่นว่าเฮ็ดพาข้าวรกรกไว้อายุสิได้ยืนยืน ร่างกายสิได้แข็งแรงนะคะ นี่จะเป็นกะหล่ำปลีที่ติดแล้ว กำลังงามเด้อค่ะพี่น้อง ใส่ฝุ่นขี้วัวแล้วก็ฝุ่นขี้ไก่เนาะ แล้วก็เสริมด้วยแกลบนิดหน่อย พรวนดินเรื่อยเรื่อยนะคะ ก็ได้ตามนี้เลยค่ะ อากาศกำลังหนาว หมอกกำลังเริ่มลง ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงแลงกว่ากว่าแล้วนะคะ ใกล้สิมืดแล้ว ในกล้องนี่ก็อาจสิยังแจ้งแจ้งอยู่ แต่ว่า แบบว่าบรรยากาศอีหลีน่าจะเริ่มมืดแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ได้ออกมาสวนค่ำแหน่ก็เลยต้องฟ้าวทำเวลา เพราะว่าต้องถ่ายวิดีโอไปนำก็ใช้เวลาหลายเติบอยู่เนาะค่ะ กว่าสิได้แต่ละฉากแต่ละตอนเนาะ ถ่ายคนเดียวก็ย้ายกล้องหลบไปหลบมาหลบหน้าหลบหลังอยู่นี่ล่ะ บรรยากาศคร่าวๆในสวนก็จะประมาณนี้นะคะ ก็งามแหน่บ่งามแหน่เนาะ เราก็ทยอยบำรุงไป เนื่องจากว่าดินเราบ่ได้หมักเนาะ เราก็มาผสมดินแล้วเราก็ปลูกเลย ก็อาศัยแค่ว่า ไอ้ เพิ่นจะได้หมักไปนำแล้วก็ได้ปลูกพืชผักไปนำ จะได้บ่เป็นการเสียเวลานะคะ สวนของเราก็จะเน้นเป็นผักรวมรวม ผักหลายหลายอย่าง ปลูกอย่างละเล็กละน้อยคละเคล้ากันไป ที่สามารถกินได้เทิงผักสดและเอาไปลวก ผักกาดหินแปลงนี้ก็หนาหนา แต่ว่าก็พากันทยอยหย่อนไปกิน ดกห่างห่างไปกิน เพราะว่าเพิ่นใหญ่ขึ้นเพิ่นก็จะหนาขึ้นกว่านี้อีกนะคะ ก็เอาไปกินหลายรอบแล้วเนาะค่ะ สี่ห้ารอบแล้วล่ะ นี่ก็จะเป็นผักกะจ้อนเนาะ ผักกวางตุ้งหรือว่าอิหยังเขาเอิ้นน้อ กำลังจ่อดอกจ่อหยังนะคะ งาม ตัวนี้ก็เอามาจากน้องคือกัน เสียงพากย์นี่ก็เว้าสดสดเลยเนาะค่ะ บ่มีสคริปต์บ่มีหยังอาจจะติดติดขัดขัดแหน่ก็กราบขออภัยพี่น้องทุกคนนำนะคะ เพราะว่ามันก็บ่ได้เว้าโดนเนาะ <laughs> จักสิว่าจั่งใด ก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยเรื่อยเนาะค่ะ คือแบบว่าเจ้าของก็มักอิหยังที่มันง่ายง่ายบ่ซีเรียสนะคะ สบายสบายใช้ชีวิตแบบง่ายง่ายสบายสบายนะคะ เน้นหาความสุขใส่ตัวนะคะ เพราะว่าชีวิตคนเรานั้นบ่ได้ยืนยาวขนาดนั้น ถ้าจะมองไปอนาคตก็อาจจะอยู่ได้บ่ถึงสิบปียี่สิบปี แล้วถ้ามองย้อน มองย้อนกลับไปสิบปีที่ผ่านมานี่ก็คือมันแป๊บเดียวเองนะคะ เราเฮ็ดหยังแหน่ แล้วก็เรามีความสุขกับเจ้าของหรือยัง การหาเงินก็สำคัญ แต่ว่าการดูแลสุขภาพเจ้าของนี่ก็สำคัญคักคือกันนะคะพี่น้อง อ้าว กลับมาที่ผักเราเนาะค่ะ ผักก็อ่อนอ่อน ดกเอาดกเอานะคะ มาดกนี่เทื่อที่สามเทื่อที่สี่แล้วล่ะ ทยอยดกกินไปเรื่อยเรื่อย ดกไปหลายปานใดก็บ่เหลือนะคะ เพราะว่าอยู่บ้านกินผักดีเนาะ นี่จะเป็นกระเจี๊ยบเขียว เห็นบ่คะพี่น้อง ลมลมมื้อนี้ ลมหนาวไปจั่งใดดอกมื้อนี้ กระเจี๊ยบเขียวเราก็มีบ่หลายต้นดอก หกเจ็ดต้นพอได้เก็บได้กิน มดแดงไฟมดนางดินก็ขึ้นไปกัดไปหยังแล้วล่ะ กว่าสิได้กินก็เหลือเขาพู้นล่ะ เราจั่งค่อยได้กิน ก็เก็บไปเรื่อยเรื่อย จะสังเกตได้ว่าเริ่มมืดแล้วเดะค่ะนี่ จะหกโมงแล้วจั่งว่าฟ้าวทำเวลาแหน่จักหน่อย กว่าสิได้ไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ กว่าสิกิน กว่าสิหยัง แต่ก็ดีแหน่ แต่ใช้ชีวิตแบบสบายสบายบ่ซีเรียสนะคะ บ่ได้ยากนำหยังดอก แบบว่าการใช้ชีวิตนี่ก็ให้มีความสุขที่สุดนะคะ ว่าชีวิตเวลาเรามันบ่หลายเนาะ เราก็ต้องใช้ให้มันคุ้มค่าแล้วก็มีความสุขมากที่สุด สุดท้ายนี้ก็จบคลิปจบเพียงแค่นี้เนาะค่ะ สิแม่นจั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อ ไว้คลิปหน้าเจอกันนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยเรื่อย ฟังเรื่อยเรื่อยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย